พี่จุจุ้ยบังคับเธอเหรอ ดูหน้าตา เขาแค่ให้เธอเข้าถังเอง เธอดูหน้าตา คุณนาย เธอพี่จุจุ้ยเธอรังแกลูกฉัน มันจะร้องไห้แล้วเนี่ย เออคุณนาย พี่จุจุ้ยแกล้งเหรอลูก ฮะ พี่จุจุ้ยแกล้งเหรอ เหรอพี่จุจุ้ยแกล้งเหรอ จุจุ้ยเธอเอาหมึกมาง้อมันเลยหน้าหมึกหมึกอยู่นั่นน่ะ เธอรังแกลูกฉัน อ่ะเธอก็ลูกไง คุณนาย ดู เออเออเออ นี่ขอโทษแล้ว อ้าว ให้แบบนั้นแล้วน้องกินไงอ่ะ
ไม่ใช่น้องแต่มันแก่แล้ว
เอา
สี่ขวบตีเป็นอายุคนแก่มาก
อ้าวอ้าว
อ่ะแม่ฝากแกะให้ด้วย
ไม่ได้